สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมีหนังเรื่องแด่ความรักด้วยความเจ็บปวด เรื่องราวในหนังจะเป็นยังไงต่อนั้น เรามารับชมรับฟังไปพร้อมกันเลยค่ะ โดยหนังเปิดเรื่องมาที่สาวสวยชื่อว่ายูอิ เธอเป็นนางเอกของเรื่อง ได้นั่งอยู่คนเดียวในผับแห่งหนึ่ง แล้วจู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าอามะเข้ามาหาเธอ อามะได้เข้ามาจีบเธอ แล้วโชว์ลิ้นสองแฉก เหมือนงูกิ้งก่าให้กับเธอดู ดูเหมือนว่าเธอจะสนใจในตัวอามะไม่น้อยเลยทีเดียว แล้วอามะก็ชวนเธอไปที่ห้อง แล้วในวันต่อมา อามะก็ได้พายูอิไปหาเพื่อนของเขา ซึ่งเป็นเจ้าของร้านสัก เขาชื่อว่าชิบะ พอยูอิเห็นชิบะ เธอก็เหมือนจะชอบชิบะขึ้นมาทันที แล้วชิบะเองก็เหมือนว่าจะชอบเธอเช่นกัน เธออยากจะเจาะลิ้น ซึ่งชิบะเองก็เจาะให้ ในระหว่างที่ยูอิกำลังเจาะลิ้นอยู่นั้น เธอก็ได้จินตนาการว่าได้แซบกับชิบะ พอเจาะลิ้นเสร็จ อามะก็ได้เข้าไปดูของเลื่อยเปื่อยในร้านของชิบะ ยูอิก็ได้เข้ามาคุยกับชิบะ แล้วชิบะก็แอบเอาเบอร์ให้กับยูอิไป พออามะเข้ามาเห็น เขาจึงไม่พอใจมากและต่อว่าชิบะไปนิดหน่อย และในวันต่อมายูอิเข้ามาหาเพื่อนสาวที่นั่งอยู่ข้างถนน แล้วยูอิก็โชว์ลิ้นที่เจาะมาใหม่ให้กับเพื่อนสาวดู สองสาวได้คุยกันสักพัก ยูอิจึงชวนเพื่อนสาวไปเจอกับอามะ พอเธอได้เห็นอามะ เพื่อนสาวก็ถึงกับตกใจ ถึงแม้ว่าอามะจะเจาะเต็มหน้า แต่เขาก็ดูสุภาพต่อหน้าสาวๆ แล้วทั้งสามคนก็พากันไปนั่งดื่มที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง แต่ทว่าในระหว่างทางกลับนั้น พวกเขาก็ได้เจอกับนักเลงข้างถนนสองคน พวกมันได้เดินมาหาพวกเขา และหวังจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับสองสาว อามะจึงเข้าไปปกป้องสองสาวเอาไว้ เขาจึงถูกพวกนักเลงถีบ นั่นจึงทำให้เขาเลือดขึ้นหน้า เขาจึงเข้าไปต่อยพวกนั้น แถมอามะยังเอาฟันของพวกมัน ออกมาเป็นที่ระลึกไว้สองซี่ ยูอิเห็นท่าไม่ดี กลัวพวกนักเลงจะตายก่อน เธอจึงบอกให้อามะหยุด และตำรวจก็เข้ามาพอดี ทั้งคู่จึงรีบวิ่งหนีตำรวจออกมาได้ อามะได้มอบฟันของพวกนักเลงให้กับยูอิเอาไว้ เพื่อเป็นตัวแทนความรักของเขากับเธอ ดูเหมือนว่ายูอิจะชอบมันมากๆเลย พอมาถึงที่พัก ยูอิก็รีบนำฟันนั้นไปล้างน้ำทันที แล้วก็มานั่งข้างเตียง อามะเดินเข้ามานั่งข้างๆ แล้วกล่าวขอโทษยูอิที่เขาควบคุมตัวเองไม่ได้ ยูอิจึงเตือนสติอามะไปว่า ถ้าเขาเผลอฆ่าคนขึ้นมาจริงๆ อามะจะต้องติดคุก แล้วก็ไม่ได้เจอเธออีกเลย ในวันต่อมาในขณะที่อามะออกไปทำงาน ยูอิก็ได้เข้ามาหาชิบะที่ร้านของเขา เธออยากจะสัก เธอจึงเดินเข้าไปเลือกรอยสักรูปมังกรที่เหมือนกับอามะ ชิบะคิดในใจว่า เหยื่อเข้ามาถึงร้านแล้ววันนี้จะไม่ปล่อยให้เธอหลุดออกไปแน่ๆ เขาจึงเดินไปปิดร้าน แล้วเขาก็มาบอกยูอิว่าที่ปิดร้านก็เพราะว่าสักให้คนสำคัญไงล่ะ แล้วชิบะก็ไปนั่งวาดรูปมังกร เพื่อจะเอามาเป็นแบบสักให้ยูอิ ยูอิเดินเข้ามาหาชิบะ แล้วขอดูรอยสักของชิบะ ชิบะก็รีบถอดเสื้อโชว์รอยสักทันที พอเธอได้เห็น เธอก็ชอบรอยสักกิเลนของชิบะเอามากๆ ยูอิจึงอ้อนให้ชิบะสักตัวกิเลนและมังกรให้กับเธอ เธอคิดว่ากิเลนเป็นตัวแทนของชิบะ ส่วนมังกรก็เป็นตัวแทนของอามะ แต่ทว่าค่าใช้จ่ายในการสักครั้งนี้มันก็แพงเอามากๆ ยูอิไม่มีเงินมากพอที่จะจ่ายไหว ชิบะจึงเสนอให้เธอมีความสัมพันธ์กับเขาแทน ซึ่งยูอิก็ตอบตกลง พอเสร็จกิจ ชิบะจึงชวนยูอิไปหาอะไรกิน แต่ทว่าเธอก็ต้องปฏิเสธไป เพราะเธอต้องรีบกลับมาหาอามะก่อนที่เขาจะกลับมาห้อง แล้วในคืนนั้นเอง ยูอิก็ได้บังเอิญเห็นข่าว ในข่าวได้บอกว่ามีชายคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ข้างถนน สภาพของศพนั้นเละเอามากๆ และฟันก็หายไปสองซี่ พอเธอเห็นก็รู้ได้ทันทีเลยว่าเป็นพวกนักเลงที่อามาได้ไล่กระทืบในวันก่อนนั่นเอง ส่วนอามาที่นอนหลับปุ๋ยอยู่ที่เตียงก็ไม่รู้เลยว่าตัวเองนั้นได้พลั้งมือฆ่าคนตายไปเสียแล้ว พอตกวันรุ่งขึ้น ยูอิที่กลัวว่าอามะจะถูกจับ เธอจึงให้อามะเปลี่ยนสีผมจากสีแดงเป็นสีทอง ซึ่งอามะเองก็ยอมทำตามที่ยูอิขอ ต่อมาอามะและยูอิก็ได้ไปที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อซื้อของ แต่จู่ๆชิบะก็ได้โทรมาหายูอิเพื่อนัดเจอเธอ ด้วยความสงสัยของอามะ อยากรู้ว่ายูอิคุยโทรศัพท์กับใคร เขาจึงเข้าไปถามเธอ เธอจึงโกหกไปว่าเพื่อนสาวโทรมาชวนไปดื่มน่ะ และในวันต่อมา อามาและยูอิก็ได้เข้ามาที่ร้านของชิบะ ชิบะได้นำรูปที่เขาเพิ่งออกแบบเสร็จมาให้ยูอิดู แล้วอามะก็ได้เข้าไปหยอกล้อเล่นกับชิบะตามปกติ นอนทับตักของอามะเหมือนสนิทสนมกันมาก โดยที่ไม่รู้เลยว่าชิบะคาบแฟนของตนเองไปกินซะแล้ว จากนั้นทั้งสามคนก็ไปกินมื้อค่ำด้วยกัน จังหวะที่อามะขอตัวเข้าห้องน้ำจึงทำให้ชิบะและยูอิอยู่ด้วยกันเพียงลำพัง ชิบะเอามือลูบเธอและเชยคางยูอิไว้ เขาบอกว่าจะสักให้ยูอิอย่างสุดฝีมือเลย แล้วชิบะก็ได้ถามยูอิไปอีกว่า ในระหว่างการสักถ้าเขาเกิดฆ่ายูอิขึ้นมาจะทำยังไง ยูอิก็ตกใจว่าทำไมชิบะถึงถามแบบนั้น เธอยังไม่ทันได้ตอบ อามะก็เข้ามาพอดี ชิบะจึงไม่ได้คำตอบจากยูอิในตอนนี้ยูอิก็ได้แต่คิดในใจว่าเธออยากเก็บเขาไว้ทั้งสองคน ระหว่างอามะที่ต่อยคนตายเพื่อเธอ กับชิบะที่ร่วมรักแบบซาดิสพร้อมที่จะฆ่าเธอได้ทุกเมื่อ เธอไม่สามารถเลือกใครคนใดคนหนึ่งได้เลยจริงๆ พออามะและยูอิกลับมาที่ห้อง อามะก็ได้บอกกับยูอิว่าเขาอยากจะไปดูเธอสักในวันพรุ่งนี้ แต่ทว่ายูอิก็ไม่อยากให้ไป แล้วอ้างว่าชิบะเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว เขาไม่ทำอะไรฉันหรอก พอตกรุ่งเช้า ยูอิก็ได้เข้ามาหาชิบะที่ร้าน พร้อมกับบอกว่าวันนี้จะให้แค่โครงร่างไปก่อนนะ แล้วค่อยมาลงสีที่หลัง ถ้าอยากให้เขาแก้ตรงไหนก็บอกเขาได้เลย ยูอิจึงบอกชิบะไปว่าเธอไม่ต้องการให้เขาสักลูกตาของมังกรและกิเลน เธอได้ให้เหตุผลว่าถ้ามังกรและกิเลนไม่มีลูกตา ทั้งสองก็ไม่สามารถบินหนีไปไหนได้ หลังจากที่ชิบะร่างโครงร่างเสร็จแล้ว แต่จู่ๆอามะก็ได้หนีงานมาหายูอิซึ่งทั้งคู่ก็เพิ่งเสร็จกิจกันพอดี เรียกได้ว่าเส้นยาแดงผ่าแปดเลยทีเดียวเกือบไม่ทัน พออามะได้เห็นโครงร่างรอยสักที่ตัวของยูอิ เขาก็ชื่นชมชิบะว่าฝีมือเก่งขั้นเทพ แล้วทั้งสองคนก็ขอตัวกลับ ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังเดินกลับบ้านอยู่นั้น อามะก็ได้เข้ามากอดยูอิเอาไว้ ท่ามกลางฝูงชนนับร้อยที่เดินผ่านไปผ่านมา โดยเขาไม่ได้สนใจเลยว่าคนอื่นจะคิดยังไง อามะได้บอกกับเธอว่าเขารักเธอมาก รักซะจนร้องไห้ออกมาเลยทีเดียว เหมือนอามะจะกลัวว่ายูอิจะจากเขาไป แล้วในวันต่อมายูอิก็มาสักกับชิบะอีกตามเคย และแล้วหลายวันผ่านไป ยูอิก็ได้ดื่มหนัก เพราะเธอเลือกไม่ได้ระหว่างอามะกับชิบะ ซึ่งอามะเองก็พยายามห้ามเธอไม่ให้ดื่ม แต่เธอก็ไม่สนใจคนที่รักเธอเลย อามะเสียใจหนักมากที่ยูอิอยู่ในสภาพนี้ แต่ทว่าในใจของยูอิในตอนนี้มันก็เจ็บปวดยากที่จะบอกใครได้ ต่อมาชิบะได้โทรมาถามยูอิว่าเมื่อหลายเดือนก่อนมีอะไรเกิดขึ้นกับอามะหรือเปล่า เพราะว่าตำรวจมาที่ร้านของเขา แล้วถามถึงชายที่มีผมสีแดง และมีรอยสักรูปมังกร ยูอิที่รู้อยู่แก่ใจว่าตำรวจมาตามหาอามะ เธอจึงโกหกชิบะไปว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับอามะหรอก เพราะว่าอามะตัวติดกับเธออยู่ตลอดเวลา จากนั้นชิบะก็นัดให้ยูอิเข้ามาหาที่ร้าน แต่ทว่าครั้งนี้ยูอิกลับลังเลใจไม่อยากเข้าไปหาเขา แต่ด้วยความเมาเธอก็เข้าไปหาชิบะอยู่ดี ครั้งนี้ยูอิเข้ามาหาชิบะด้วยอาการเมาหนักมาก และครั้งนี้ก็ไม่เหมือนครั้งที่ผ่านๆมา ชิบะเหมือนจะหลงรักยูอิเขาจริงๆซะแล้ว เขาได้ขอเธอแต่งงาน แล้วมอบแหวนให้กับเธอ จากนั้นชิบะก็ขอตัวออกไปซื้อของ ยูอิก็กลับมาที่ห้อง และได้โทรหาอามะ แต่ทว่าก็ไม่สามารถติดต่อกับอามะได้เลย เธอจึงกระวนกระวายใจ กลัวว่าอามะจะเป็นอะไรไป กลัวว่าตำรวจจะจับอามะไป เธอจึงนั่งรอเขาจนถึงเช้า เธอเริ่มเป็นห่วงอามะมาก กินไม่ได้นอนไม่หลับ จึงตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจ ตำรวจจึงถามชื่อของอามะ แต่เธอก็ตอบไม่ได้ เพราะเธอไม่เคยถามชื่อจริงของอามะเลย ยูอิก็ไม่รู้จะไปพึ่งใคร จึงเข้ามาหาชิบะที่ร้าน แล้วเล่าความจริงทุกอย่างให้กับชิบะฟัง ว่าอามะนั้นเผลอไปต่อยคนตาย ชิบะจึงพายูอิไปที่โรงพัก เพื่อแจ้งความตามหาคนหาย เพราะชิบะมีทั้งชื่อและรูปของอามะ ยูอิที่กลับมาก็เอาแต่ร้องไห้คร่ำครวญ ชิบะจึงโทรไปหานายจ้างของอามะ นายจ้างจึงตอบกลับมาว่าอามะไม่ได้มาทำงานเลย แถมยังติดต่อเขาไม่ได้อีก ในระหว่างนั้นก็มีสายของตำรวจโทรเข้ามา ชิบะได้กุมมือของยูอิเอาไว้ แล้วบอกกับเธอว่ามีคนพบศพชายคนหนึ่งแต่ก็ไม่รู้ว่าใช่อามะหรือเปล่าทั้งสองคนจึงรีบเข้าไปดูศพพอยูอิเข้ามาดูศพใกล้ๆศพนั้นก็คืออามะจริงๆเธอปล่อยโฮออกมาด้วยความตกใจและเสียใจอย่างสุดขีดร่างของอามะเต็มไปด้วยบาดแผลแถมเล็บก็ยังถูกถอดอีกด้วยและที่หนอนน้อยของเขายังมีธูปปักไว้อีกหนึ่งดอกเธอจึงได้แต่โทษตัวเองว่าไม่เคยใส่ใจอามะเลยตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่เพราะว่าเธอคิดถึงแต่เรื่องของชิบะจนลืมคนที่คอยอยู่ข้างๆเธอมาตลอดและรักเธอมากๆพอเธอคิดได้มันก็สายเกินไปเสียแล้วหลังจากนั้นเธอก็เข้ามาที่งานศพของอามะเธอได้เข้าไปโวยวายตำรวจเรื่องที่ตำรวจจับคนร้ายที่ทำร้ายอามะมาลงโทษไม่ได้ชิบะจึงลากยูอิกลับไปสงบสติอารมณ์ที่ร้านของเขาและในตอนนี้ยูอิก็ได้ย้ายมาอยู่กับชิบะเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อมาตำรวจก็ติดต่อหายูอิอีกครั้งตำรวจบอกว่าคนที่ทำร้ายอามะคือคนที่สูบบุหรี่กลิ่นเมนทอลยูอิจึงนึกขึ้นได้ว่าอามะและชิบะก็สูบบุหรี่กลิ่นเมนทอลเหมือนกันตำรวจยังบอกอีกว่าธูปที่อยู่ในหนอนน้อยของอามะเป็นธูปที่นำเข้าจากอเมริกากลิ่นชะมดยูอิจึงนึกขึ้นได้ว่าในร้านของชิบะได้ใช้ธูปกลิ่นชะมดเหมือนกันแล้วตำรวจก็ถามไปอีกว่าอามะมีท่าทีเป็นผู้ที่มีรสนิยมชื่นชอบทั้งชายหญิงหรือไม่เพราะว่าผลชันสูตรศพนั้นได้พบว่าก่อนตายอามะได้ถูกจัดหนักจัดเต็มข้างหลังบ้านยูอิที่ได้ยินก็เริ่มหัวเสียขึ้นมาทันทีเธอจึงตอบไปว่าอามะไม่ใช่คนแบบนั้นนะแล้วเธอก็เดินออกจากสถานีตำรวจไปพอเธอกลับมาถึงที่ร้านของชิบะชิบะก็ได้พาเธอเข้าไปพักผ่อนยูอิได้บังเอิญเหลือบไปเห็นธูปกลิ่นชะมดที่นำเข้ามาจากอเมริกาของชิบะเธอนึกขึ้นได้จึงรีบวิ่งตรงไปที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อไปซื้อธูปมาเปลี่ยนเธอเอาธูปอันเก่าออกไปและเอาธูปกลิ่นมะพร้าวมาจุดแทนเธออ้างว่าเธอไม่ชอบกลิ่นชะมดแถมเธอยังบอกให้ชิบะไปไว้ผมยาวอีกด้วยเพราะเธอชอบผู้ชายไว้ผมยาวซึ่งชิบะเองก็ตอบตกลงว่าจะลองไว้ผมยาวดูและในคืนนั้นยูอิก็ได้นอนไม่หลับและคิดถึงแต่เรื่องของอามะที่ตายไปเธอรู้อยู่เต็มอกว่าชิบะเป็นคนฆ่าอามะในระหว่างที่อามะและชิบะกำลังร่วมรักกันพอชิบะยิ่งเขาเห็นฝ่ายตรงข้ามมีความเจ็บปวดมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้ชิบะฮึกเหิมขึ้นมามากกว่าเดิมและนั่นก็คงเป็นสาเหตุการตายของอามะยูอิลุกขึ้นมาและค้นหาฟันของนักเลงที่อามะเคยให้เธอเอาไว้มาทุบให้ละเอียดจากนั้นเธอก็ตัดสินใจแดกมันลงท้องไปทันทีเธอคิดว่าที่ทำแบบนี้เพราะอยากให้สิ่งที่แทนใจของอามะได้อยู่ในตัวของเธอนั่นเองและในวันรุ่งขึ้น ยูอิก็ตัดสินใจบอกชิบะไปว่าให้เขาสักลูกตาของมังกรและกิเลนให้กับเธอยูอิคิดในใจว่าต่อให้ชิบะฆ่าหรือข่มขืนอามะก็ไม่เป็นไร แล้วเธอก็ยิ้มออกมา จากนั้นหนังก็ได้จบลง สรุปแล้วยูอิมีโลกสองใบ ถึงแม้ว่าคนใดคนหนึ่งตายไป เธอก็ยังมีอีกคนอยู่ดี เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหนังเรื่องนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบหนังแนวไหน สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ แล้วแอดจะหาหนังสนุกๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราได้นะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ